NocNoc
สวัสดีครับผมโจภานุพลนะครับกับรายการพ่อบ้าน ห้า ดาวโดย NocNoc นะครับรายการที่จะนำวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุที่หาง่ายๆรอบๆตัวเรามาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานที่จะทำให้บ้านของคุณดูโดดเด่น ดูเท่ดูเก๋ไม่ซ้ำใคร <laughs> แล้ววันนี้เจอสิ่งนี้ครับลังพลาสติกครับวันนี้เราจะเพิ่มความดูดีให้มันเข้าไปหน่อยด้วยลังไม้พลาสติกสีสดใสมาผสมกับงานไม้ทำให้เกิดโต๊ะเก็บของเท่ๆไม่เหมือนใครแบบนี้ครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือลังพลาสติกแผ่นไม้ทำขาโต๊ะและแผ่นไม้ทำ top โต๊ะสกรูยึดครับ เอาละครับลังพลาสติกของเรานะครับสีสันสดใสวางไว้ข้างๆก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็นำเอาไม้มาออกแบบขาหรือว่าฐานนะครับไม้ top เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องออกแบบอะไรมากเพราะมันอยู่อยู่ด้านบนแล้วก็ตัดให้ได้ขนาดแต่ว่าขาด้านล่างจะออกแบบยังไงอันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นคล้ายๆกับแผ่นสองอันมาวางซ้อนกันอย่างนี้นะครับเป็นรูปตัว X อย่างเงี้ยไปวาง เอาละครับก็ตัดตามแบบตามรอยออกมานะครับสองชิ้นนะครับผมชิ้นที่หนึ่งแล้วก็ชิ้นที่สองมาดูกันว่ามันจะวางประกบแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ นำเอาลังของเรานะครับมาวางซ้อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเดี๋ยวพอวางซ้อนลังเข้าไปปุ๊บ สูงไปนิดนึงขออนุญาต ปรับระดับโต๊ะลงมาหน่อย จะได้ ทำงานง่าย ด้านล่างของลังพลาสติกของเราอยู่นะครับ อาจจะมีขอบใช่ไหมแล้วก็ให้มันอยู่ ด้านในชิดขอบพอดี ครบจบอย่างนี้อ่าหลังจากนั้นครับก็ เจาะรูต่อตรงนี้นะครับใช้สว่าน อ่าแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะสกรูลงไปนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ยึดติดไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่การออกแบบขาตั้งเลยนะครับ ว่าเราจะออกแบบมุมของขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวลองยกดูก่อน นะครับ แง่โอเค ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็เอาแผ่นท็อปมาวางดูกันครับ โอเค เรียบร้อย โต๊ะที่สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์และเก็บของได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็ เพิ่มเติมในส่วนของการใช้ไม้ ถ้าเกิดตัดไม้ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะ ลบความคม ของไม้ตรงนี้นะครับ อาจจะใช้กระดาษทราย ขัดลงไปตรงขอบตรงมุมเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะ โต๊ะสวยๆที่เก็บของเพื่อจัดระเบียบบ้านได้ด้วยทำให้ได้ทั้งบ้านสวยและสะอาดตาไปพร้อมๆกัน two in one ไปเลยครับ สำหรับใครที่ชอบงานประดิษฐ์ของตกแต่งบ้านสวยๆแบบนี้นะครับ มาสร้างแรงบันดาลใจกับรายการพ่อบ้าน ห้า ดาวโดย NocNoc นะครับ วันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าจาก Bewell นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะลดอาการปวดหลังตรงนี้ไปได้เยอะเลย <laughs> เอาล่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ คงจะต้องลาไปก่อน แต่อย่าลืม NocNoc เคาะจบทุกเรื่องบ้านครับ สวัสดีครับ
NocNoc.